คุณคนไข้ครับ คุณคนไข้สีหน้าท่าทางดูไม่ค่อยโอเคนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณหมอคะช่วงนี้อะค่ะ
ครับ
ไม่โอเคอย่างมากเลยอะค่ะ ชีวิตมันดูแบบแย่ๆไปหมดอะค่ะ
แย่ไปหมดเลย
ค่ะ
มีอะไรอย่าเก็บไว้นะครับ มีอะไรต้องระบายออกมา อย่าเก็บไว้มันอัดอั้นตันใจมันไม่ดีนะครับ เล่าให้คุณหมอฟังหน่อยครับ
แฟนที่คบกันมานานนะคะอยู่ดีๆ ก็บอกเลิก
แฟนบอกเลิก
งานที่ทำอยู่ดีๆ โดนไล่ออก
โดนไล่ออก
ไปสมัครงานใหม่แต่ละที่แบบเนี้ยค่ะ ยังไม่มีที่ไหนติดต่อกลับมาเลยค่ะ
ไม่มีคนเอา
ดูแย่ไปหมดเลยอะค่ะ
อืมเอาแน่คุณคนไข้ทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าทุกปัญหานี่ต้องบอกว่ามันก็มีทางออกนะครับคุณคนไข้ครับ
ไหนล่ะคะทางออกยังไม่เห็นทางออกเลยค่ะ
นู่น
คุณหมอ
ล้อเล่นครับคุณคนไข้ทางออกมีอยู่แล้วครับคุณคนไข้นี่เลยหนังสือเล่มนี้คุณคนไข้
ติ่ง นี่คุณหมอจะตอกย้ำกันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ตอกย้ำครับคุณคนไข้ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการเดินทางของหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีชีวิตนี่คล้ายๆคุณคนไข้เลยเธอคนนี้เนี่ยนะเขาออกไปค้นหาตัวเองใหม่เลยนะเขาไปอยู่ที่อินเดียเลยย้ายไปอยู่นู่นไปทำงานที่นู่นเลยและต้องบอกว่าเหมือนกับว่าเขาค้นพบอะไรใหม่มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตของเขาได้ดีขึ้นด้วยล่ะ
เขาทำได้ยังไงอะคะ
คุณคนไข้ต้องลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูและรับรองว่าคุณคนไข้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะจะทำให้คุณคนไข้เนี่ยมีแรงบันดาลใจใหม่ๆมีมุมมองในการใช้ชีวิตที่ใหม่ๆสดใสมองอะไรก็สว่างไสวกว่าเดิมแน่นอนครับคุณคนไข้ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่แนะนำหนังสือดีๆอย่างนี้ให้อ่าน
แน่นอนครับคุณคนไข้ครับและอย่าลืมนะถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยอย่าลืมมาเล่าให้คุณหมอฟังนะครับ
ได้ค่ะ ยังไงถ้าอ่านจบแล้วจะมาเล่าให้คุณหมอฟังนะคะ
ได้เลยครับคุณคนไข้ครับคุณคนไข้ครับ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนวันนี้สุขพรุ่งนี้อาจจะทุกข์ได้ติ่งบันทึกเรื่องราวการเดินทางจากจุดที่ทุกข์ที่สุดของชีวิตจนพลิกฟื้นกลับมามีความสุขได้อีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้ครับ